พี่โปโลครับแทง
ครับผม
เอ้ยอย่าไปครับ
ไม่มีอาวุธครับแทงอะไร
ไม่มีอาวุธครับผม
<laughs> สามคนนะพี่อย่างโหดเลยครับแต่ละคน ที่สุดแล้วครับพี่สามคนเนี่ยคือโหดจัด
ใช่เหรอ
ใช่ครับลองได้เลยครับสามคนเนี่ยที่ผมเอามา
ก็คือเดิมพันได้เลยทุกคนนะทุกตัวได้ทุกตัว
จริงจริงได้ทุกตัว
ได้ทุกตัวนะ
จะมีคนหนึงที่แบบไม่มากแต่ก็พื้นฐานได้ก็คือคอนเนอร์ครับคอนเนอร์นะที่ผมมองว่าพื้นฐาน
พื้นฐานมาแบบแน่นๆนะ
ใช่ ครับแต่อีกสองคนอ่ะคือระดับผมเลยครับ
ใช่เหรอเอาดี
ครับ
ลั่น
แต่น้องผม
ไปน้อง
ทั้งหมดสามคนจะมีตัวหนึ่งด่าได้รัวมากรัวพอๆกับพี่เจษใช่ครับ
เดี๋ยวเรียกเข้าดิ
ดาบ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเรียก
มีคนมาสมัครเข้าแก๊ง
เออเดี๋ยวค่อยเรียกเอาไอ้สองคนนั้นเป็นไงบ้าง
อยู่ข้างบนพี่มีคนมาสมัครเข้าแก๊งครับพี่เขาบอกมีปืนครับเขามีมาร์ค5พี่ก็มี
อืม
ใช่ครับมีอา35ด้วยพี่ข้างบนครับ
ใครวะ
ก็อยู่แก๊ง100K เก่าอะพี่เขาบอกมาพี่
ไปให้เขาไปรอข้างหน้า
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เคลียร์เดี๋ยวเราเคลียร์นี้ก่อน เรียกพวกไอ้โปโลกับน้องมาดิน้อง
ได้ครับ
พี่ชายพี่หัวแก๊ง21
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอีกคนหนึ่งอะ
ชื่อรีเฟกครับ
เฮ้ยรีเฟกอะ
เขายังไม่มาครับ
อีกสองคนกำลังขับมาครับ
มากำลังมาฮะอ๋อไปรับกันอยู่ฮะ
ครับกำลังมาครับ
โอเค
คนนี้อะพี่อาวุธโหดพอๆกับผม
เดี๋ยวรอ
แล้วก็ด่ารัว
เดี๋ยวรออีกสองคน
ดาบไอคอนเนอร์พี่น่าจะรู้จักกันนะพี่ไอเนอร์
อ๋อที่เล่นเดิมพันตอนบ่ายอะ
ใช่ครับที่เล่นกับเรา33
เออ
ส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นน้องสุดคืออายุ16จะเป็นไม่ค่อยพูดแต่ว่าเล่นอาวุธเก่งครับเก่งพอๆผมเลย
โอเค
น้องอายุ16น่ารักครับ
เดิมพันได้ทุกตัวฮะ
ใช่ใช่ครับเดิมพันได้ทุกตัวมีดครับมันจับมีดอย่างเดียว
พวกนี้คือมีดหมดเลยฮะ
อันนี้มีดไม้ครับส่วนคอนเนอร์มีดส่วนน้องผมอีกคนก็มีดครับไม้ได้นิดหน่อย
งั้นก็มีดสองไม้หนึ่งแล้วก็มึงมีดไม้
ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคือน้องมันผมว่ามีดกันก่อนดีกว่าครับสามคนเลยจะได้ไม่หนักเลยครับมันเล่นได้กันหมดเลยครับมีด
เออได้มีดได้หมดใช่ไหมน้องเองอะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวรอน้องอีกสองคนแบบ เรื่องลงเรื่องเรียนอะไรติดปะของเองติดปัญหาอะไรปะ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ติดครับ
ได้ชิวๆนะ
ใช่ครับ
เรียกตอนไหนก็คือมาได้อะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ไม่ต้องโชว์ของอะไรเยอะน้องเราเน้นโชว์สนามจริงใช่ปะโปโล
จริงครับพี่รับประกันเลยครับ
มึงก็ไป นี่เอาไปเล่นกันปกติเหมือนเดิม
ได้ครับได้ได้
เดิมพันนอกนู่นนี่นั่นอะไรว่าไป ได้มาแล้วกูได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ มึงเอาไปรับน้องไปโปโลไป มาแล้ว โอ้พระเจ้าเฮียวะนะ
เออเนี่ยพี่ชายพี่
แจ็คว่าไงครับพี่
ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ ก็ได้อายุ16
ผมครับผม
ดังๆหน่อยน้อง
ผมครับ
โอเค ชื่ออะไรบ้างนะคอนเนอร์ รีเฟก
คือชาโดครับ
ชาโด เรียนหมดเลยปะอันนี้ คนไหนเรียนบ้าง
ผมไม่ได้เรียนแล้วครับ
ฮะ
ขี้เกียจไปครับ
เฮ้ย
น้องผมพี่ มันเดินตามรอยผมเฉยเลยพี่
เฮ้ยเอาน้ำให้มันกินดิน้องโปโล
อะไรนะพี่เอ้ยน้องมึงเรียก
เอาน้ำ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ผมมีผมลืม
อะไรน้อง เออ
โอเค เปียกอะเปียกไม่อยู่นะตอนนี้
เปียกไม่อยู่ครับ
โอเค ไม่เป็นไรรู้จักไอ้เปียกอยู่แล้วฮะพวกเอง
ใช่ครับพี่
รู้จักครับพี่
รู้จักครับ
เล่นน็อตเชงมาก่อนครับน้องๆพวกนี้
อ่าโอเค เวลาไปเลย ก็ตอนนี้ก็ว่างกันหมดทุกคนใช่ปะ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค มีดคนละเล่มเนาะ ช่วงนี้ใช้มีดคนละเล่มไปก่อนได้ใช่ปะ
ได้ครับพี่
ได้ครับ
ไม่ติดเลยครับ
พี่
โอเค
มีใครมาตอนเที่ยงได้ไหมน้อง
ผมพี่ผม
เองใช่ไหมแล้วเฟกอะ บางวันหรือว่ายังไง
บางวันพี่บางวันตอน
บางวันส่วนโดอะ
เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยว่างไหมเสาร์อาทิตย์
ว่างครับว่าง
ผมอยู่ได้หมดอะ
เสาร์อาทิตย์นี่คือมาได้ฮะ
เอ็งอยู่ได้ถึงกี่โมงไอ้ที่6เนี่ย
ผมอยู่ได้ถึง7 โมงเช้าครับ
โห กูว่าแล้วทำไมมึงเก่ง
เดี๋ยวมากับผมทุกวันครับน้องน้องคนนี้น้องสนิทผมเลย
โอเค นี่คณะลากกูเนี่ยใช่ปะ
ลากเหรอครับเออน้องมันบอกมาอยู่ครับว่า ไม่ค่อยมั่นใจครับแต่ว่าไอ้สองคนเนี้ยเคยเล่น roleplay มาก่อนแต่น้องเนี่ยเป็นเด็กสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ลากเวลาไอสัตว์
อ๋อโอเคตัวดี
ส่งไอ้เหี้ยดาบอะใช่ปะใช่ส่งไอ้ดาบอะ ส่งลากก่อนนั้นปะไม่ใช่อะก็คือมีตื่นเวลาเป็นของตัวเองอะ มีเวลาประจำอยู่แล้วเวลาเองเรียกก็มา
ใช่ครับพี่
โอเคเอ้ยเฟิร์กดูเด็กใหม่
สวัสดีครับพี่
ครับ
นี่เพื่อนพี่ชื่อเฟิร์ก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สร้างแก๊งนี้ด้วยกัน
นี่คือ import มาจากไหนเนี่ย
เฟิร์กลองไว้ล่ะ
ฮะ
ลองไว้ล่ะสาวคนเนี้ยลองไว้
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ไปร้องเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็รู้เอง
มีรีเฟก คอนเนอร์ชาโดใส่หมวกใส่ hood ชื่อชาโดใส่ hood ขาวรีเฟก ชุดน้ำตาลคอนเนอร์
ไม่ตายไหมฮะไม่ตายไหมนะ
ลองไหมลองอันนี้ไหม เนอร์เนอร์เอฟเฟกเอาดิ
ขึ้นสัก beat ขึ้น
ครับพี่
เอาสัก beat ดิโชว์ไป
ไหนด่าไหนด่าเองโชว์ไหนบ้าง
beat เดียว10 วิ10 วิเอาดิ10 วิ10 วิ
พ่อตายคนอื่นไป
เฮ้ยไม่
โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วไม่ไหวแล้วพอพอพอเลย
พอ
น้องน้องเอ้ย
ไม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยวพี่บอกก่อนนะเดี๋ยวพี่บอก
ไม่ใช่แบบนี้นะ
ถามว่าได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้เปลี่ยนดิกชันนารีมาหน่อยดิไม่ใช่คำศัพท์นี้เดี๋ยวเปลี่ยนดิกชันนารีมาดิโปโล
คือมันจะเป็นคำด่าแบบว่าใน roleplay อะน้องไม่มีพ่อแม่มีแม่
มันต้องมีอารมณ์พี่และได้ผม
ไม่แต่ว่าเองอ่ะห้ามคือกฎข้อแรกที่ต้องจำก่อนเลยคือที่นี่ห้ามด่าบุการีห้ามด่าห้ามด่าผู้หญิงคือแก๊งพี่ยังไม่ค่อยด่าผู้หญิงไม่ด่าเลยดีกว่าเข้าใจปะ
ใช่ อ่ะ
ครับ
ต่อให้ผู้หญิงจะด่าต่อให้ผู้หญิงจะด่ากลับมาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ให้อภัยเขาได้เราอดทนไว้อย่างน้อยเราก็รองรับถ้าเรารับอารมณ์ได้ดีกว่าเขาแล้วก็มีวุฒิภาวะกับเขาโอเคปะ
โอเคครับพี่
คอนเนอร์เข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
ชาโดเองไม่ค่อยพูดอะไรไม่น่ามีปัญหาหรอก
ครับพี่
พูดน้อยสุดเลยครับคนนี้
โอเคไม่ค่อยด่าเนาะเล่นอย่างเดียว
ไม่ด่าครับเล่นอย่างเดียวเมมแบบน้องเนี่ย
โอเคได้
คุณน้อยต่อยหนัก
เนอร์ตัวฮาพี่แต่ว่ามันเก่งอยู่ไง
โอเคโอเคเดี๋ยว เราเขาจักกันก่อนเดี๋ยวเราพาไปแนะนำกับน้องๆข้างนอกเดี๋ยวเราถึงเวลาค่อยไป
โอเคครับพี่
รออยู่นี่ก่อนก็ได้เออนั่งรออยู่สัก25 20 นาที
อันไหนอะคนไหนนะที่บอกว่าอะไรนะฉลามฉลามเดียวเฟียวเลยอะคนไหนนะไม่ได้หมดเลยเหรอ
เนี่ยสามคนเนี่ยสามคนเนี่ยได้หมดทุกคน
ได้หมดจริงๆลองได้เลยอ่ะจริงๆลองได้อะ
ทุกคน ได้หมดทุกคนได้ทุกคน
ขอไม่ลองอ่ะเล่นอาวุธไม่เก่งอะ
เดี๋ยวเสียอะ
เสียอยู่แล้วเพื่อน
ก็เดี๋ยวนั่งรอแถวนี้ไอ้แล้วไอ้คนที่มีปืนคือใครวะ
ปืนด้วยเหรอ
เออมีคนมาสมัครมีปืนด้วยเดี๋ยวโทรหาพี่แป๊บนึงเดี๋ยวนั่งรอแถวนี้ก่อนเลยน้องเนี่ยนั่งรอเวลา2 ทุ่มประชุม
เอาน้องมาเดี๋ยว
กัน
โอเคครับพี่
ไอ้
แต่นี้คำศัพท์เองต้องไปเปลี่ยนใหม่นะคำศัพท์การด่า
เรียกกันดิ เรียกคนที่มาสมัครแก๊งมาดิ
ได้แล้ว
เข้ามาในห้องเข้ามาในบาร์
ให้พี่เทนให้
คนที่จะสมัคร
มีปืนอะคนที่มีปืนอะ
เอาฮามันเอาฮา
ครับ
เออมึงถามคนในแก๊งที่ใครไอ้เหี้ยเจมบอกพี่เจไอ้เจมไวตุนอะมึงถามเจมไวตุนดิ
ซิดสี่
ให้มันเข้ามาในบาร์
ซิดสี่ซิดสี่ซิดสี่ SIT อ่ะ SIT อ่ะช่องแรกอะ นั่งตรงไหนก็ได้นั่งเลย
ครับผม
เฮ้ยอันนี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อป้อไก่ครับ
โป๊ยไก่
ครับผม
ตือโป๊ยไก่เหรอ
ใช่แหละครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเขาด่าอีกในไฟว่า เป็นควยอะไรเฮียตือโป๊ยไก่อะไรเงี้ยเองจะโกรธเขาไหม
ไม่โกรธครับ
อ๋อ มีอะไรบ้างครับมีอะไรมาบ้าง present ตัวเองเลย
มี ปืนบวกสองสวิตช์เบสไม่พูดบวกห้าครับ
อืมแล้วก็ รถ
มีR35 R35 ครับแล้วก็ Evo
อื้อหือ
M4 ครับ
เฟิร์กยังไงล่ะเฟิร์ก ครบปะอันนี้ถือว่าครบปะ เวลา full time ไหมของ
full time ไหมอาจ full time ไม่บ่อยอะครับแต่ว่าผมมาเล่นได้ครับยันเช้ายันบ่าย
ถ้ามีเรื่องคือ ถ้ามีเรื่องอะ
โอ้โหผมอยู่ได้ตลอดครับ
เราทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำงานทำงานทำงานเวลาไหนบ้างครับ
ทำงานเหรอผมทำแล้วแต่
หรือว่าทำหน้าคอม
ทำหน้าคอมด้วยแล้วแต่ไอ้นี่ครับแล้วแต่เพราะว่าเป็นที่บ้านด้วยครับ
อ๋อเป็นของที่บ้านใช่ไหมทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค เวลาก็ ถ้าจะไม่ว่างเนี่ยไม่ว่างช่วงไหนบ้าง
ถ้าไม่ว่างเหรอ
ใช่
มันก็ว่างแหละแต่ว่าถ้าจะปรับมาช่วงบ่ายเห็นน้องบอกว่าอยากได้ช่วงบ่ายก็ได้ครับ
อ๋อช่วงบ่ายอยู่ดูอยู่ตลอดใช่ไหมถ้าเป็นบ่ายนี่คือว่างว่างส่วนเยอะใช่ไหม
ได้ ได้เพราะว่าผมปกติอะผมจะลูปเช้าอยู่เช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แบบ
เล่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เล่นยันเช้า
เออปรับเวลาได้ครับ
อ๋อปกติก็คือตอนนี้เวลาเสียอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าให้ปรับก็คือปรับได้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าปรับไม่ได้ล่ะ
ก็ต้องปรับครับ
อ่า แล้วมาจากที่ไหนครับ
มาจากโอเคครับ
ก่อนจะอยู่100K มาจากไหน
NBA ครับ โอริโอด้วยครับ
NB อยู่ที่ไหนนะ
โอริโอครับ
โอริโอแล้วก็ เคยเล่นที่ไหนมาก่อนไหม
NBA ครับ
NBA ด้วย
เล่นที่แฟมครับ
อยู่อะไรนะอะไร AA นะ
NBA ครับ
NBA ใช่เหรอเราเคยอยู่ด้วยกันด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่ NBA ยุคของวินครับ
อ๋อของวินใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคือที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมาจากที่ไหนเรา import มาจากไหนเนี่ย
มาจากที่แฟมครับ
อยู่แก๊งอะไรมาก่อนครับ
แกงอะไร
ผมอยู่ซากุระตอนที่ลุงให้เต๋อแยกไปทำครับ
อ๋อแก๊งไอ้เต๋อเหรอเนี่ย
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงมาที่นี่อ่ะ
ผมเล่นไปเรื่อยครับแล้วชอบที่เนี่ยครับเจอน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
มึนแบบไอ้เต๋อแบบเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
30ครับ
โอ้โห กูมีเพื่อนให้คนคนหนึ่งละทั้งนั้นละ
<laughs>
เดี๋ยวเรียกน้องตือดีกว่าถ้างั้นนะน้องตืออะนะ
ครับ
น้องตือน้องคิว ได้ไหมครับ ถือยศถาบรรดาศักดิ์ตัวเองไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
แต่ว่าน้องๆก็ให้เกียรติเสมอนะถ้าเป็นคนมีอายุ
ครับ
เรียกน้องคิวมาดีกว่าน้องคิวอยู่ปะเบิร์กเรียกน้องคิวหน่อย
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไป
คิวคิวบาร์เลดี้ไหนในผับไหนผับในผับในร้านอะในเนี่ยไอ้บาร์
ตอนสองทุ่ม
ด่วนๆเลย เอ้ยน้องบอกว่ามีคนมี M9 กับไม้บวกห้ามาสมัคร
อืม เดี๋ยวรอพีทเข้ามาก่อน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรอถามเอ้ยเรียกต้องเรียกพีทเข้ามาด้วยว่าถามเรื่องสล็อตก่อน ถ้าอยู่สำรองเราติดไหม ของเนี่ยของน้องตือเนี่ยติดไหมครับ
ครับ ไม่ไม่ติดครับ
มันก็เล่นได้เหมือนคนปกติเนาะ
ครับ
อันนี้แบบว่ามีต้องแบบว่าช่วงประมาณ3-4 ทุ่มมีต้องมีพาเด็กไปกินคงกินข้าวไหมครับเนี่ย
เออ
ไม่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 
เลี้ยงดงเลี้ยงเด็กไหมครับเนี่ย
เลี้ยงเด็กไว้ไหม
ไม่เลี้ยงครับไม่เลี้ยง
ตอรี่ก็คือลากได้ยาวเลยถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ทำธุรกิจอะรวยอะหล่อหล่อด้วยทรงเนี้ยเสียงนี้หล่อด้วย
ไม่หล่อครับอ้วนครับ
อืมเฮ้ย คุณหมีเขาชอบจะตายสาวๆเดี๋ยวนี้
เอ้ยถ้าชอบมีเมียแล้วครับ
อ่ะฮะ
โอเค
อ๋อโอเคครับงั้นไว้ก่อนเลย
อยู่ไหนเข้ามาข้างในดิเข้ามานี่นะในบาร์ดิน้องเข้ามาในบาร์เข้ามาในบาร์ดิ
เอ้ยพีชเช็คสล็อตให้พี่ดิ
ได้ครับ
ว่างกี่ที่รวมสำรองอะว่างกี่ที่ ตอนนี้เลย เรียกไอ้ดีเล็กเข้ามาด้วย ดีเล็กอะดีเล็กอะดีเล็กอะ
ได้ครับ
ดีเล็กไปไหนอะน้องหนุ่ม
ครับ
ดีเล็กหายไปไหนอะ
ยุบไปแล้วครับพี่
ทำไม อ้าวแล้วคนแก๊งในแก๊งก็ทยอยกันไปต่างที่อะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ว่ามันครบ3 เดือนแล้วเขาไล่ขึ้นแก๊งแต่ทีนี้ไม่มีแก๊งไงก็เลยแยก
อ๋อ ก็ฟูลอยู่ปะก่อนจะยุบ
ฟูอยู่ครับ
ได้อยู่นะก็มีอาวุธติดตัวทุกคนใช่ปะ
ครับ มีครับมีครับ
โอเค ของเองมีอะไรนะ
ครับ
มี M9 กับไม้บวกห้าครับ
เอออะไรพีท
สล็อตว่างแปดครับตอนนี้
แปด แปดใช่
ใช่ครับ
สำรองสองเอ้ยสำรองสามหลักห้า
ใช่ครับ
โอเค นับโปโลเปียกยัง นับโปโลเปียกเข้าไปจะเหลือหก
อ่ะ ยังจะเหลือหกครับ
อืม
ครับบอส
น้องคิว คุยกับ
ครับบอส
น้องตือคนใหม่นะครับ
ครับอันนี้คนไหนครับบอส
สวัสดีครับ
เนี่ยคนที่ใส่ผ้าปิดปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโป๊ยไก่ครับ
ตือบ๊อยไก่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ครับผม อันนี้อะไรครับมาสมัครเข้าแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องแปลกใจผมใส่ชุดนี้อันนี้คือผมไปเล่นอันนี้มาเมื่อกี้จะไปเล่นรีเฟกครับ
อะไรนะครับ
ไม่ผมจะไปไอ airdrop อันนี้ครับมันต้องใส่ชุดนอกก็เลย
คิดว่าแต่งตัวแบบนี้น่ารักไหมครับ
อ่าน้องๆใส่กันนะผมก็เลยใส่ตามใช่ โอเคนะอันนี้ตือบ๊อยไก่ใช่ไหมครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไร มันเหมือนมี
ล้อหลอกล้อหลอกได้ล้อหลอกล้อหลอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอซูมหน่อยขอซูมหน่อยดิ
มันมีเลข21
อุ้ย
นั่น
รถ21อุ้ยเฮียรถอย่างสวยเลย
เยี่ย
อุ้ยทรงดีด้วยเนี่ยทรงแบบเสียงไม่ดังด้วยเอาแล้วเอ้ยอ่ะคุยต่อแล้ว
ครับ อันนี้เคยเล่นแก๊งไหนมาก่อนไหมครับ
เคยอยู่100K ครับแล้วก็โอริโอแล้วก็อินเดียครับ
ออกมาอันนี้ออกมานานยังครับ
เพิ่งออกเมื่อวานครับ
โอเค
แสดงว่ายังติด cooldown อยู่เนาะ
ครับติดกูดาว
ก็เลยมาติดต่อไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วของเราอะดีเล็ก
ไม่อยากเข้า
ของเราดีเล็กติด cooldown ปะ
ไม่ติดครับไม่ติด
โอเคอ่ะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวคิวถามต่อเลยครับ
ไม่อยากเข้า21ครับอันนี้
ครับ
ไม่อยากเข้าแก๊งนี้ครับ21
ผมอยากลอง
ST
มาอยู่ภายใต้แจ็คดูบ้างครับ
ภายใต้แก๊ง
ใช่ครับ ภายอยากลองแบบว่ามาศึกษาแบบว่าแก๊งของแจ็คอะครับ เพราะว่าผมมีแนวทางว่าถ้าหลังจากนี้ อนาคตผมอาจจะทำแก๊งให้นี่ก็ได้ครับ
อืมไม่เป็นความคิดที่ดีนะอันนี้สนับสนุนนะ
อ่า
ได้ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่อาจจะอยู่กับผมอาจจะไม่เหมือนที่อื่นหน่อยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้คือ ไม่ครับพี่
คุยเรียบร้อยแล้ว
หกหกสล็อตใช่ปะก็เหลือหกใช่ปะ
ใช่ครับ
นี่มาอีกสามก็จะเป็นเหลือสาม
ต่อเว้ยนอกต่อ
โอเคเดี๋ยวอีก5 ทีเรียกเพื่อนรวมเลยเดี๋ยวแนะนำคนใหม่กันเรียกคนใหม่รอเลย
ได้ครับ
รอดูแล้วคัด
สองคนนั้นด้วยใช่ไหมบอส
สองคนนั้นเป็นไงบ้างครับคุยเป็นไงบ้าง
ดูโอเคนะ
ก็น่าจะ
ไอ้ไม้
อยากเล่นแหละครับบอส
นี่ยังไงไม้ คนที่มาเด็กดีเล็กอะ
ยังไม่ได้ลองอะต้องให้อันนั้นอะอยากให้ลองไปว่าเน้น skill play หน่อยคนนั้นอะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
เออ อันนี้มันมีคนรองรับไงว่าแบบเอ้ยมันโหดอะ แต่นั้นเรายังไม่รู้อะเราอาจจะต้องดูสถานการณ์จริงอะ จริงๆเอามาฝึกงานสัก7 วันก่อนก็ได้นะพี่
นี่ไงเอา
ได้ครับ
เนี่ยให้ส่งไปลองมาดูเดี๋ยวประเทศได้ระดับเกรดไหนหน่อย ให้โปโลไปโปโลไป
เทสได้เทสได้หมดใช่ปะ
test โปโลไป
เทสให้ได้ครับหมายถึงอะไรครับมีดหรือไม้
test ไป test คนให้หน่อยไป test คนไอ้นี่เดี๋ยวคนใหม่เนี่ย
เออเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ก่อนอะไรอีก5 ทีเดี๋ยวแก๊งเออเดี๋ยวแก๊งเรารวมละ
ไปสัมภาษณ์กัน
ได้รถก็หลาดแล้ว
รถเมื่อกี้นี่สวยจัดอะบอสโฉบเฉี่ยว สปอร์ตมากเลยครับเหมาะกับบอส
ขอบคุณครับผม
ไฟหน้าแบบกระจังหน้าทรงไตคู่ครับ
อะไรนะครับ
จัดแล้วบอสไฟหน้ามันเป็นแบบว่าทรงไตคู่แบบใหม่เลยครับบอสแบบ Adaptive LED ครับคันเมื่อกี้
อันนี้คืออู้เป็นกันหมดเลยปะตรงเนี้ยอู้เป็นกันหมดใช่ไหม
เป็นหมดพี่เคยเล่นครับเคยอุ้มครับ
รู้จักไอเด็กบอสไหมไอเด็กบอสเป็นตำรวจที่นู่นอ่ะน่าฝึกพวกมันมาอยู่นะ
เด็กบอสได้ประเทศนะ
ใช่เด็กบอสได้ประเทศ
คมมาก
คมมากนะเป็น
รออะไรพี่
เป็นอยู่ใช่ไหมเป็นอุ้มเป็นกันอยู่เนาะ
เป็นครับพี่
โอเค เถียงไหมเนี่ยเวลาผู้ใหญ่ด่าผู้ใหญ่ว่าไม่เถียงนะ
ไม่เคยครับ
โอเค
ผมตบปากไอ้ใครเถียง
โอเค เดี๋ยวไปลองเฟอร์รี่ก่อนนิดนึง เดี๋ยว5 นาทีเจอกันข้างนอกนะบอกเพื่อนเลย